ปืนพ่นแอลกอฮอล์สรุปแล้วมันมีหรือไม่มีประโยชน์กันแน่ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอ่านโพสต์โพสต์นี้มานะครับ เขาบอกว่า อย.ไม่แนะนำให้ใช้ปืนพ่นแอลกอฮอล์เพราะว่าอาจจะเสียตังค์ฟรีไม่มีประโยชน์ฆ่าเชื้อโรคได้ไม่จริง แล้วใช้ไปอาจจะเป็นอันตรายด้วย ผมเองก็เพิ่งสั่งมาใช้เหมือนกัน แล้วอย่างนี้มันไม่มีประโยชน์จริงๆเหรอ ผมเสียตังค์ฟรีหรือเปล่าเนี่ย เอาอย่างนี้ผมมองในมุมมองของผมแล้วกันนะที่ผมสั่งมาใช้นะครับ คือผมมองว่ามันก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกสิ่งที่เราจะพ่นนิดนึง คือเราเอามาพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไงครับ คือแทนที่เราจะพ่นแอลกอฮอล์เพียวๆใช่ไหมเราเปลี่ยนมาใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ เพราะอะไร เพราะว่าแอลกอฮอล์อย่างที่ทราบกันคือมันระเหยเร็วใช่ไหมมันสลายตัวเร็ว เวลาเราพ่นออกไปแล้วเนี่ยแป๊บเดียวมันสลายตัวหมดละ คือมันยังไม่ทันได้ฆ่าเชื้อโรคเลยด้วยซ้ำแบบนี้เขาถึงบอกว่าไอ้ปืนแอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกมันฆ่าเชื้อโรคได้ไม่จริงนะครับ ก็เพราะว่าแบบนี้ไงพ่นออกไปแล้วแอลกอฮอล์สลายตัวเร็ว เชื้อโรคยังอยู่ แล้วอีกอย่างคือแอลกอฮอล์อย่างที่ทราบคือมันล่องลอยในอากาศถูกไหมเวลาเราพ่นไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไปจับเชื้อโรคแล้วพากันล่องลอยไปก็ได้ แล้วสักพักหนึ่งพอแอลกอฮอล์สลายไปเชื้อโรคยังไม่ถูกทำลาย มันก็ยังคงล่องลอยของมันต่อไป นี่ก็คือเหตุผลที่เขาบอกว่าทำไมอาจจะทำให้เชื้อโรคแพร่กระจายได้ยิ่งกว่าเดิม ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้น้ำยาฆ่าเชื้อล่ะครับ คือน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันเป็นน้ำใช่ไหมครับ คือน้ำอ่ะมันมีน้ำหนักมากกว่าแอลกอฮอล์พ่นออกไปแล้วมันจะตกลงพื้น มันจะฟุ้งกระจายน้อยกว่าแอลกอฮอล์นะครับ แล้วที่สำคัญคือมันแห้งช้ากว่าแอลกอฮอล์ มันมีเวลาให้มันฆ่าเชื้อโรคเยอะกว่าแอลกอฮอล์ ก็อย่างที่เราดูข่าวไง เวลาเขาพ่นฆ่าเชื้อตามตลาดนัดเอ่ยตามหมู่บ้านเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนี่แหละครับเขาไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์เพียวๆนะครับ คือถ้าใช้แอลกอฮอล์เพียวๆเนี่ยมันจะต้องใช้จำนวนมหาศาลมากในการพ่นพื้นที่กว้างๆขนาดนั้นมันเปลืองค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับเขาใช้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนี่แหละผสมน้ำในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับมันก็จะประหยัดกว่าประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อก็ดีกว่าแอลกอฮอล์คือแอลกอฮอล์ถ้าเรามาฉีดใส่มือโอเคแล้วเราถูถูถูให้มันแห้งนี่แหละมันถึงเห็นผลนะครับแต่ถ้าพ่นออกไปในอากาศเนี่ยแป๊บเดียวก็สลายหมดแล้วนะครับเท่ากับพ่นทิ้งเปล่าๆ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับคือนี่ แสงสีฟ้าที่ก็บอกว่ามันเป็น ยู วี นะครับมันฆ่าเชื้อโรคได้แต่ว่ามันก็อันตรายด้วยใช้ไปนานๆอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งอะไรอย่างโน้นอย่างนี้เท่าที่ผมดูนะครับมันก็แค่เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี สีฟ้าธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ มันไม่น่าจะใช่รังสีวง ยู วี อะไรหรอกอย่างน้อยก็มีไว้เท่ๆเนี่ย เวลามีอะไรพ่นออกมามันก็จะดูเป็นฝอยเท่ๆอย่างนั้นแหละอันนี้ผมก็ไม่ได้เถียงนะผมก็ดูไปตามเนื้องานนะผมก็ไม่ได้เก่งวิทยาศาสตร์ไม่ได้เก่งเคมีชีวะอะไรหรอกก็สรุปตามมุมมองของผมแล้วกันนะคือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทิ้งหรอกนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากแอลกอฮอล์มาเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อมันจะได้ผลดีกว่านะอย่างน้อยๆก็ลดการสัมผัสได้นะครับคือแทนที่เราจะเช็ดแล้วก็เอาไอ้เนี่ยพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทิ้งไว้ก็ได้เราก็ไม่รู้ว่าโควิดมันจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนนะครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ
Way!